ส่องของขวัญวันเกิดเอสเธอร์ ปีนี้เคนทำเซอร์ไพรส์ให้ของชอบ เป็นวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของนางเอกสาวอย่างเอสเธอร์สุปรีย์ลีลาครับในปีนี้ หลายคนก็เริ่มเตรียมส่องกันแล้วว่าหนุ่มเคนภูภูมิหวานใจนั้นครับจะมีของขวัญชิ้นใหญ่อะไรมาทำเซอร์ไพรส์ให้กับสาวเอสเธอร์กัน ล่าสุดนั้นหนุ่มเคนครับก็ได้โพสต์รูปกับแฟนสาวกับต้นผีเสื้อภูเขา ซึ่งน่าจะเป็นต้นไม้ที่แฟนสาวอยากได้แน่นอน พร้อมกับเขียนแคปชั่นอวยพรหวานๆครับว่า Happy Birthday นะน้อง ปีนี้ได้ของขวัญเป็นต้นไม้เนาะ ดีใจนะที่น้องชอบต้นไม้ แล้วก็ไปเดินดูต้นไม้ด้วยกันได้ทั้งวัน ขอให้น้องมีความสุขมากๆ น่ารักสดใสแบบนี้ตลอดไปนะครับ Love you ด้านเจ้าของวันเกิดอย่างสาวเอสเธอร์เองนั้นครับก็เข้ามาคอมเมนต์ว่ารัก จากนั้นครับเหล่าแฟนคลับของทั้งคู่นั้นก็เข้ามาร่วมคอมเมนต์อวยพรวันเกิดว่าน่ารักมากเลยค่ะ ชอบความรักแบบเรียบง่ายแบบนี้ ของขวัญไม่จำเป็นต้องเป็นของแพงหรือของแบรนด์เนม แต่สิ่งที่ให้กันมีความสุขคือของขวัญที่สุดยอดมากเลยค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ Happy Birthday ขอให้มีแต่สิ่งดีงามรุ่งเรืองรุ่งเรือง มีความสุขมากๆนะคะน้องเอสเธอร์ ของขวัญถูกใจแหละดูออก Happy Birthday Love you และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของทั้งเหล่าแฟนคลับนั้นครับเข้ามาร่วมคอมเมนต์อวยพรวันเกิดให้สาวเอสเธอร์กันครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ